สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ
รถไฟสายสีเหลือง เตรียมเก็บค่าบริการ สิบห้าถึงสี่สิบห้า บาท เริ่ม สาม กรกฎาคมนี้ Facebook เพจการรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับ ได้ประกาศประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้บริการรถไฟมหานคร สายสีเหลืองได้ทราบว่าวันที่ หนึ่งถึงสอง กรกฎาคมนี้นะครับ หรือต้นเดือนนี้นะครับ รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง จะปิดให้บริการเวลา สี่ทุ่ม และตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ จะเปิดให้บริการตามปกติ ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึงเที่ยงคืน โดยเริ่มเก็บค่าโดยสารนะครับ เริ่มต้นที่ สิบห้า บาท สูงสุด สี่สิบห้า บาท โดยรถไฟสายสีเหลืองนี้นะครับ จะให้บริการทุก ห้า นาที ในช่วงเวลาเร่งด่วนในตอนเช้า เวลา เจ็ดโมงถึง เก้าโมง ตอนเย็นนะครับ เวลา ห้าโมงถึง สองทุ่ม หลังช่วงเวลาเร่งด่วนจะให้บริการทุกๆ สิบ นาที เป็นยังไงกันบ้างครับ ราคา สิบห้าถึงสี่สิบห้า บาท เหมาะสมกันหรือเปล่า แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ดี เอส ไอ ทลายเว็บพนัน ใช้ร้านขายหอยฟอกเงิน ยึดทรัพย์กว่า หนึ่งพัน ล้านบาท ดี เอส ไอ นะครับ ได้แถลงความคืบหน้าการจับกุมเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ รวม สี่ เว็บไซต์ใหญ่ ที่มีเงินหมุนเวียนนะครับ หลายพันล้านบาทต่อปี และนำเงินไปฟอกธุรกิจร้านขายอาหารทะเลนะครับ ประเภทหอย ย่านเกษตรนวมินทร์ ที่มีแฟรนไชส์หลายสาขา โดยล่าสุดนะครับ ดี เอส ไอ ได้ออกหมายจับผู้ต้องหาทั้ง สิบเก้า คนแล้ว ในจำนวนนี้นะครับ มีผู้ต้องหารายสำคัญ นายกัญชนกหรือเปา และนางสาวทิพวรรณ สามีภรรยาเจ้าของเว็บไซต์พนันออนไลน์ และเจ้าของร้านหอย ทั้งนี้นะครับ ดี เอส ไอ ได้อายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาไว้บางส่วนแล้ว เช่นอสังหาริมทรัพย์ ที่ดินนะครับ และสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ รวมถึงร้านอาหารของผู้ต้องหานะครับ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านบาท สนามบินดอนเมือง ถูกจัดอันดับอันตรายที่สุดในโลก อันดับที่ ยี่สิบหก จาก ยี่สิบเก้า แห่ง The Boutique Adventure ได้เผยแพร่ข้อมูลเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ว่าสนามบินดอนเมืองนะครับ ได้ถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในสนามบินที่อันตรายที่สุดในโลก โดยอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบหก จากทั้งหมด ยี่สิบเก้า อันดับ โดยการจัดอันดับดังกล่าว อ้างอิงจากลักษณะที่ปลอดภัยของสนามบิน เช่นระดับความสูงของพื้นที่สนามบิน สภาพอากาศ ระยะทางของรันเวย์ หรือใกล้กับที่พักของผู้คน และในส่วนของท่าอากาศยานดอนเมือง ทางเว็บไซต์นะครับ ได้ให้เหตุผลว่า สนามกอล์ฟที่เปิดให้บริการอยู่ระหว่างรันเวย์ที่สนามบิน อาจเพิ่มอันตรายให้กับผู้ใช้บริการได้ และเป็นปัญหาน้ำท่วมเรื้อรัง ที่อาจส่งผลต่อการลงจอดและนำเครื่องขึ้นบิน กวางเขาใหญ่ บาดเจ็บ เลือดอาบหน้า เจ้าหน้าที่เข้าเร่งช่วยเหลือ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่า วิทวัฒน์มหาพรหมได้โพสต์คลิปนะครับลงในเพจเขาใหญ่เที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นคลิปกวางตัวใหญ่นะครับที่ได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้านะครับมีเลือดอาบเต็มหน้า และมีเข็มฉีดยาปักคาอยู่ที่บริเวณสะโพกด้านซ้าย ทั้งนี้นะครับมีรายงานอีกว่ากวางหนุ่มตัวนี้นะครับอาจจะชนประลองกำลังนะครับกับกวางตัวผู้ตัวอื่น จนได้รับบาดเจ็บทำให้ทีมสัตวแพทย์กรมอุทยานนะครับหลังได้รับรายงานจึงรีบเข้าช่วยเหลือ โดยการยิงยาสลบเพื่อจะรักษาโดยขณะนี้นะครับได้ทำการรักษามาแล้วสองวัน ซึ่งกวางตัวดังกล่าวนะครับยังคงปลอดภัยดี ซากพยูนเกยตื้นตายตัวที่หกของปี หัวหน้าอุทยานแห่งชาติ หาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพีที่จังหวัดกระบี่ ได้รับแจ้งนะครับว่าพบซากพยูนตายบริเวณหน้าหาดทับแขก ที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ จึงนำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบ ในเบื้องต้นนะครับได้ทราบว่าเป็นพยูนเพศเมียที่มีน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัม ความยาวสองร้อยสี่เซนติเมตร สภาพซากยังสมบูรณ์ไม่พบกับบาดแผลฉกรรจ์ มีเพียงแค่รอยแผลถลอกจากการโดนโขดหินตามปกติ ทางเจ้าหน้าที่นะครับจึงได้ทำการเคลื่อนย้ายซาก เพื่อรอมอบให้กับทางศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามัน ในการชันสูตรหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดอีกครั้ง โดยจากข้อมูลในปีนี้นะครับพบว่าพยูนตายในทะเลกระบี่เป็นตัวที่หกแล้ว ซึ่งมีทั้งลูกพยูนและพยูนที่โตเต็มวัย งูพิษบุกค่ายผู้ลี้ภัยในพม่า ถูกงูกัดทุกวัน แต่เซรุ่มไม่พอ ชาวบ้านในจังหวัดกันบาลู ภาคสกายที่ประเทศพม่า ต้องเผชิญกับวิกฤตซ้อนวิกฤตนะครับ หลังคนมากกว่า ห้าหมื่น คน ต้องลี้ภัยจากการรบนะครับ ระหว่าง พี ดี เอฟ กับทหารพม่า และยังเป็นที่รับรู้กันอีกนะครับว่าในเขตป่าแถบนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่มีงูพิษชุกชุมมาก ซึ่งก็ทำให้มีคนถูกงูกัดนะครับ แทบทุกวัน จนเซรุ่มที่ใช้รักษานะครับไม่เพียงพอ ชาวบ้านไม่ต่ำกว่า แปดสิบ คนถูกงูกัด และในขณะนี้นะครับมีถึง หก คนที่เสียชีวิตไปแล้ว โดยอาสาสมัครช่วยเหลือผู้ลี้ภัยนะครับ ได้เรียกร้องไปยังกระทรวงสาธารณสุขของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ เพื่อให้ส่งความช่วยเหลือเข้ามายังค่ายผู้อพยพแห่งนี้โดยเร่งด่วน น่ากลัวจริงๆครับ ใครที่กลัวงูนี่โอ้โหตายเลย จีนอนุมัติคลื่นความถี่ หก กิกะเฮิรตซ์ สำหรับ ห้าจี และ หกจี จีนนะครับเป็นประเทศแรกของโลกที่ให้บริการคลื่นความถี่ย่าน หก กิกะเฮิรตซ์ เพื่อให้บริการด้านโทรคมนาคมเคลื่อนที่ที่สากล ซึ่งจะเอื้อต่อการส่งเสริมการแบ่งคลื่นความถี่ระดับโลกและระดับภูมิภาคที่สอดคล้องกัน และเพื่อจัดเตรียมทรัพยากรย่านความถี่กลาง ที่เพียงพอต่อการพัฒนา ห้าจี และ หกจี ด้านกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ระบุคลื่นความถี่ย่าน หก กิกะเฮิรตซ์ เป็นทรัพยากรคุณภาพสูง ชนิดเดียวที่มีปริมาณการรับส่งข้อมูลขนาดใหญ่ในย่านความถี่กลาง ทั้งมีความครอบคลุมและได้เปรียบด้านความจุ พร้อมเสริมว่าคลื่นความถี่ดังกล่าวเหมาะสมอย่างยิ่งในอนาคต การเคลื่อนไหวข้างต้นนี้นะครับ จะช่วยรักษาเสถียรภาพ ความคาดหวังของอุตสาหกรรม ห้าจี และ หกจี ตลอดจนการส่งเสริมพัฒนาและนวัตกรรมการสื่อสารเคลื่อนที่ แหมจะไป หกจี กันแล้วครับจีน อัตราการเกิดในเกาหลีใต้ต่ำ ตอกย้ำปัญหาประชากรลดตามธรรมชาติ สำนักงานสถิติเกาหลีนะครับ ระบุว่าเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเกาหลีใต้นะครับ มีเด็กทารกเกิดใหม่เพียง หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ คน ซึ่งลดลง สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า และถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในเดือนเมษายน นับตั้งแต่หน่วยงานเริ่มรวบรวมข้อมูลรายเดือนเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ทั้งนี้นะครับ ประเทศเกาหลีใต้กำลังจัดการกับวิกฤตสำคัญอย่างอัตราการเกิดที่อยู่ในระดับต่ำ เนื่องจากคนรุ่นใหม่ต่างเลื่อนการสร้างครอบครัวมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าปัญหาราคาที่อยู่อาศัยที่พุ่งสูงกับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ และเมื่อถึงปี สองพันหกร้อยสิบสาม นะครับ คนที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป จะมีสัดส่วนเป็น สี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดในประเทศ ซึ่งเป็นการคาดการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการสูงวัยของประชากรอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางอัตราการเกิดที่ต่ำมากในประเทศ ฮุนเซนประกาศเลิกเล่น Facebook หันไปใช้ Telegram และ TikTok ฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ได้กล่าวว่าจากนี้ไปนะครับ เขาจะยุติการเคลื่อนไหวบน Facebook และหันไปเล่น Telegram แทน เพื่อสื่อสารกับผู้สนับสนุนทางการเมือง ควบคู่ไปกับการใช้ TikTok เพื่อเพิ่มการเข้าถึงเด็กและวัยรุ่น แหม่ทันสมัยจริงๆ โดยปัจจุบันนะครับ บัญชี Telegram ของฮุนเซนนะครับ มีผู้ติดตามประมาณ แปดแสนหกหมื่น คน เขาให้เหตุผลของการเปลี่ยนไปใช้ Telegram นะครับ เพียงว่ามีประสิทธิภาพมากกว่า
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโพธขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand